ครับ สวัสดีครับ มีเพื่อนๆบอกว่า ไหนๆก็ทำ interface AllStar แล้วอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ การทำ Image ของ AllStar ด้วยเนาะ ได้ครับ ยินดีครับ ก่อนอื่นก็เพื่อนต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ ก็คือ เตรียมSD card แล้วก็ card reader อะไรให้พร้อมนะครับ ที่เสียบ เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ได้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย ให้เพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ของ AllStar นะครับ allstarlink.org นะครับ เนี่ยไปตรงนี้นะครับ มันจะมีเพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะมีให้ดาวน์โหลดเห็นไหมพอเข้ามาหน้าเนี่ยมันจะมีให้ดาวน์โหลด เห็นไหมครับ เราดาวน์โหลด Image for Raspberry Pi เห็นไหมครับเนี่ย เราคลิกเข้าไปเลยครับ มันจะมีอธิบายไว้อยู่ครับ เนี่ยความจริงถ้าใครอ่านก็จะเข้าใจอยู่เนาะ ก่อนอื่นก็เมื่อเราเข้ามาเขาก็บอกว่าให้เราเตรียมสิ่งแรกก็คือ ต้องมีแอปพลิเคชันก่อนเนาะ แอปพลิเคชันที่จะทำการเขียน Image นั่นแหละครับ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดเราก็ต้องทำการโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะ ให้เพื่อนๆคลิกตรง Raspberry Pi ไอเนี่ย Imager นะครับ เสร็จแล้วเราก็โหลดตามนี้เลยครับ เราใช้ Windows อยู่เนาะ ก็ให้เลือก for Windows เลยครับ โหลดมาติดตั้ง โหลดมาก่อนนะ โหลดมาก่อน ก็ตามนี้ครับ โหลดมา ไว้ที่ ตรงไหน ก็เพื่อนก็ ครับ โหลดมาแล้ว ผมโหลดไปไว้ที่ temp เนาะ ผมก็ต้องเข้าไปดูที่ temp นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับโหลดมานะครับ เราก็ทำการติดตั้งเนาะไม่ยากครับ คลิกคลิกอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่คอมพิวเตอร์ผมก็ค่อนข้างช้า เราก็ทำการติดตั้งตัว Imager ก่อนเนาะ ก็แล้วแต่เพื่อนจะเลือกถนัดอะไรภาษาไหนนะ ภาษา อะไรก็เลือกไปครับ แนะนำภาษาอังกฤษนี่แหละครับ English นะครับ กด next นะครับ ตรงนี้เลือก choice ข้างบนนะครับ accept เนาะ ก็กด next ไป แล้วก็ create shortcut คือตรงนี้เป็นการ create ไอ้เจ้า shortcut ให้อยู่ที่หน้าจอนะครับ เราก็เลือกไปด้วยนะ เพื่อความสะดวกในการใช้งานครั้งต่อไป เราก็ ทำการติดตั้งนะ ใช้เวลาสักครู่ คอมพิวเตอร์ผมค่อนข้างช้า เมื่อเสร็จแล้วก็ถ้าเราจะใช้งานเลยก็กด Run เลยเนาะ Launcher เนี่ย Run ก็คือมันจะเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย เราจะได้เห็นหน้าตาของเจ้าตัวโปรแกรมที่ใช้ write เขาเรียกว่า write SD card หรือ write Image นะครับ อันนี้ปิดไว้ก่อนนะ ปิดไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่เว็บไซต์ที่เดิมเนาะ กดย้อนกลับไปนะครับ ต่อไปเราต้องทำการเตรียมโหลด Image ของ All Star นะ ให้เพื่อนกดเมนูที่ 2 เนี่ยครับ Last Release Image นะ อันนี้จะเป็น Image ของ All Star เลยนะครับ เข้ามานี่เพื่อนก็เลือกดูเนาะ ตอนนี้มันถ้าเป็นผมผมก็จะดูที่วันเวลาล่าสุดนะ โหลดตัวที่โหลดตัวนี้นะที่มีความจุเยอะๆครับ ไปโหลดตัวผิด แก้ไขนะครับ เดี๋ยวโหลดตัวนี้นะครับ เพื่อนๆโหลดตัว Image ก็เป็นผมก็จะเลือกโหลดนี่นะครับ ตัวล่าสุดนะครับเราทำการโหลด Image มาเตรียมไว้เนาะ ตอนนี้เราก็ต้องรอนะ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดมันยังไม่เสร็จนะ ไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะครับ ประมาณ 600-700 เมกะบิต เอ้ย เมกะไบต์นะ ก็อยู่ที่เนี่ย อยู่ที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วยครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะ เน็ตผมมันอาจจะไม่ไว ตอนนี้ได้โน่นนะครับ อีกประมาณ 3-4 นาที 5 นาทีนะ ถึงจะโหลดเสร็จครับ เมื่อโหลดมาเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าจะมีชื่อเนี่ยโหลดสำเร็จแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันนี้ล่าสุดแล้วนะครับ พอโหลดมาเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเปิดเจ้าโปรแกรมที่เราติดตั้งไว้ Raspberry Pi Image นะครับ Imager นะครับ ตรงนี้พอดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรมขึ้นมากด yes แรกๆเพื่อนอาจจะงงหน่อยนะ ตรงนี้เมนูนี้ก็คือเราจะเลือกเจ้าตัว Raspberry Pi ของเรานะ เราใช้ Pi อะไรนะครับ เราก็เลือกตามนั้นครับ กด Choose Device ก็คือเนี่ยเห็นไหม ใครใช้ Pi 5 เพื่อนมี Pi 5 ให้เลือก Pi 5 ก็คือ Pi ที่เราจะมาทำนั่นแหละครับ ตอนนี้ผมจะใช้ Pi 3 นะครับ 3B บวกผมก็เลือกที่ Pi 3 นะครับ จากนั้น choose OS ก็คือเลือก OS ที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นี่แหละ ก็คือโหลดเลือก Image นะครับ ในนี้มันเราไม่มีเราให้เพื่อนเลือกเป็น use custom ก็คือเราจะไปใช้ image ที่เราโหลดมานะครับ ให้เลือก use custom นะครับ พอเราคลิกตรงนี้ไปปุ๊บมันจะให้เราเลือกไฟล์ในเครื่องของเราที่เราโหลดมานะครับ นี่เมื่อสักครู่โหลดมาไว้ใน C temp นะครับ ก็นี่ไฟล์นี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเลยครับ นี่เราดูเห็นไหม All Star 3 นะครับ เวอร์ชันนี้ถูก เสร็จแล้ว choose storage ก็คือ choose ไปที่ SD card ของเรานะครับ ผมได้เสียบตัว SD card ไปไว้ที่ Drive E เนาะ เป็น SD card ขนาด 32 เมก 32 จิกนะครับ ก็เลือกเลยครับ เมื่อเลือก 3 ขั้นตอนนี้เสร็จกด next ครับ ตรงนี้มาตรงนี้สำคัญนะสำคัญเพื่อนให้กด edit setting เนาะ นี่ตรงนี้เพื่อนจะเห็นว่าให้ทำตามผมเลยก็ได้เนาะ ก็ node ของเราอะถ้าเราจะทำเป็น node อะไรเราก็ให้เราเลือกนั่นแหละตามนั้นครับ จะได้ไม่สับสนนะไม่งงนะครับ สมมุติว่าผมจะเอา node นี้นะครับ ก็ความจริงผมก็ทำตาม manual นะคู่มือในนี้แหละเขามีสอนไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนเนี่ยเขาจะสอนไว้ให้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนถ้าไม่เข้าใจที่ผมอธิบาย เพื่อนก็ลองดูที่ทางเว็บไซต์เขาเขียนอธิบาย ผมก็เลียนแบบนี้เลยเนาะแต่ผมอาจจะบอกเป็นภาษาไทยนะอันนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะถ้าเพื่อนมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษก็ให้ทำตามในเว็บไซต์นั่นเลยครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ ผมก็เอาจากเว็บไซต์นี้แหละ ก็เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆเนาะ ตรงนี้ก็คือ host name ก็คือชื่ออุปกรณ์นะ เราก็เลือกเป็น node ของเรานี่แหละ ส่วน user ก็แล้วแต่เพื่อนจะตั้งเนาะ ผมทำตามเว็บไซต์เขาใช้ account นี้นะครับ ส่วน password ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆแก้เอาตามที่เพื่อนจะใช้นั่นแหละครับ ที่เราสร้างเราจำได้ด้วยนะ ตรงนี้นะสำคัญนะ ตรงนี้เป็นชื่อ Wi-Fi ที่เราจะให้อุปกรณ์ไปเกาะ ก็คือเป็น Wi-Fi บ้าน Wi-Fi อะไรอ่ะพื้นที่เราจะให้อุปกรณ์ไปเกาะนะครับ ชื่อ Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ก็คือรหัส Wi-Fi นะครับ ตรงนี้ซ่อนไหมไม่ซ่อนแล้วแต่เนาะไม่ซ่อนก็ได้นะครับ ตรงอื่นๆก็เลือกตามนี้ครับ เราอยู่ที่ Bangkok Asia Bangkok ก็เลือกตามนี้ครับ เสร็จแล้วมาตรงให้เพื่อนมาคลิกตรงแท็บ Service นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะเพื่อนที่จะใช้ Putty เนาะใช้ Putty ใช้อะไรก็ให้ติ๊ก Enable Service SSH นะก็คือใช้ Shell นะครับ ก็ติ๊กตามนี้นะครับ ติ๊กแล้วก็เลือก User ตามที่เราตั้งไว้ เราก็กด Save นะครับ กดบันทึก เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็กดเขียนเลยครับนะครับ yes อีกครั้งหนึ่งเขาจะทำการเขียน Image เนะลงไปใน SD card นะครับ อาจจะใช้เวลารอสัก 10 นาที แล้วแต่ความไวของอุปกรณ์นะครับ ความไวของฮาร์ดดิสไอตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็ SD card นะครับ แล้วก็รอจนกว่าจะเขียน complete ครับ ก็รอนะไหลตอนนี้กำลังเขียนอยู่นะ จะได้ครบ100แล้ว ก็ต้องรอนะ เพื่อนๆรอจนครบ100จนกว่ามันจะขึ้นมาว่าให้เราว่าเสร็จนั่นแหละครับ ตอนนี้ขั้นตอน Verify ตรวจสอบดิสนะครับ ก็รอจนกว่าจะครบ 100% ครับ ตอนนี้ก็ Verify ได้ 99% แล้ว รอจนกว่านี่ครับ รอจนว่ามันเสร็จแล้วนะครับ Success นะ Write Success ก็กด Continue เป็นอันเสร็จนะ ปิดโปรแกรม แล้วก็ถอด SD card ออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เอาไปเสียบกับ Pi นะครับ Raspberry Pi แล้วก็บูตเครื่องนะครับ จบขั้นตอนการทำ Image นะครับ